ทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้ยกลืนน้ำลายก่อน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีนะครับ ทุกคนจำได้ไหมที่เขาอัปเดตมาแรกๆอ่ะ อันนั้นแหละนะทุกคน ก็จะเป็นหนึ่งในที่เขาอัปเดตมานะ แต่ว่ามันจะพิเศษกว่านั้นให้ทุกคนเนี่ย อ่ะ มันสามารถถือขวดไวน์ได้ ข้าวกล่องได้ โคลาได้ กาแฟได้ โอเคไหมทุกคน งั้นเนี่ยบอกแล้วนะ โอเคไหมอ่ะ ให้ทุกคนขั้นแรกกดไปที่เมนู Chara Edit Item Edit นี่พอมาแบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน ให้กดไปที่ Item และ Prop ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่นี่นะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย มันถือข้าวกล่องด้วยนะทุกคนเนี่ย มันดูให้กดมาอันสุดท้ายของอันนี้เลยนะเนี่ย อันเนี้ย ทุกคนดูดิ ปกติมันจะสุดแค่อันนี้ใช่ไหม เขาเพิ่มเติมอันใหม่มาให้เหมือนใครทำละคร จ้าเมียจ้าไปซื้อข้าวแล้วจ้าอะไรแบบนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้เขาอัปเดตมาให้เป็นกล่องข้าว แบบหรูๆเลย เวลาโอ้ยหิวข้าวเว้ยคิดถึงเมีย ดีนะเมียทำกล่องข้าวมาให้ไปกินดีกว่าวู้ฮู้ตอนแรกมองไปเหมือนแท็บเล็ตไปสัมภาษณ์งานนะทุกคน เออมันดีอ่ะ พลังไปด้วยกล่องข้าวนี่ เฮ้ย นี่แน่ กล่องข้าวยุใส ต่อไปนะทุกคนนี่ อันนี้ว่าวใช่ไหม เดี๋ยวนะขอลบอันนี้ออกก่อน นี่มันคือว่าวใช่ไหมทุกคนเนี่ยทุกคนดูอันไหนนะไม่ใช่ว่าวดินี่ มันสุดแค่ไหนนะอันต่ออันนั้นอะ อันไหนนะทุกคน นี่เขาอัปเดตอะไรอะ ดินสอทุกคนเขาถือดินสอด้วย นี่ถือแซนด์วิชทุกคนเห็นยัง ดินสอ ข้าวปั้นถือข้าวปั้นมากิน แซนด์วิช โคล่า นี่อะไรเนี่ย อะไรนะ อ๋อ อะไรเนี่ยอ๋อผักนี่ก็โคล่าทุกคนนี่ผัก นี่ coffee ก็คือกาแฟ ตะเกียบถือมาทำไมอ่ะ ฮะทุกคนเขาจะถือตะเกียบมาทำไมนี่ ดูทุกคนนี่ไงเฮ้ย เอ้ยเพื่อน วันนี้ดื่มกันหน่อยปะล่ะมาเด้ว้ายย่านี่แหละทุกคนพฤติกรรมนี้ไม่สมควรกินนะตั้งแต่เริ่มกิน อะไรนะ ตั้งแต่เริ่มกินสุรานี่มันก็ไม่ถูกแล้ว นี่ก็จะเป็นไวน์นะครับ ไวน์มีเลือกได้เลยจ้า แก้วขนาดไหนนี่ทุกคน ว้าว นี่ดูเจ้าเมียจ๋า ลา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  วู้ฮู้ คลิปนี้ก็มาสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาละงั้นขอลาไปพร้อมกับภาพถือขวดเหล้าแล้วกันนะครับทุกคน โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย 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 พรุ่งนี้จะมีคลิปหรือเปล่า ไม่รู้นะจ๊ะ อาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้นะทุกคนที่พรุ่งนี้ไม่ลงคลิปนะจ๊ะ ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของวันพรุ่งนี้เลยละกันนะจ๊ะ โอเค ไม่แถมให้แล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือง่วงไง ไม่มีอะไรทำ ต้องทำการบ้านทั้งวันเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ อ่ะ ล้อเล่น ยังไงก็มีคลิปอยู่แล้ว งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จ้าเจี้ยน ภาษาจีนเฉย บ๊ายบาย